สวัสดีท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาทำการบ้านหุ้นประจำวันกันนะครับ วันนี้ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็เป็นการบ้านประจำวันพุธนะครับ เราก็จะมีการบ้านทุกวันจันทร์วันพุธแล้วก็วันศุกร์หลังตลาดปิดอย่างนี้นะครับ มาดูในส่วนวันนี้กันครับ วันนี้เซ็ตลบไปนิดหน่อยครับ ลบไปหนึ่งจุดนะครับ ได้แท่งแดงมานะครับ วันนี้แต่ว่าการยืนของแท่งแดงก็ยังยืนอยู่ในแนวโมเมนตัมเชิงบวกของของเซตนะครับนั่นคือยืนอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ย อี เอ็ม เอ ห้าวันกับสิบวัน รวมถึงเส้นค่าเฉลี่ย อี เอ็ม เอ ห้าวันกับสิบวันเนี่ยตรงนี้มี Golden Cross ของ อี เอ็ม เอ แล้วนะครับ แต่เซตอย่างไรก็ตามเซตก็ยังมีแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จุด ซึ่งเป็น high swing ในรอบก่อนนะครับเป็นเป็น high ในรอบก่อนนั่นเองนะก็ตอนนี้ก็ขึ้นมาเกือบเกือบถึงแนวต้านเล็กตรงนี้ละนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าถ้าทะลุไปได้เดี๋ยวไปเจอแนวต้านไหนถัดไปนะแต่ตอนนี้ก็ยังต้องลุ้นกันต่อว่าจะสามารถขึ้นไปแตะและทะลุได้หรือไม่สำหรับเซตนะครับ มาดูหุ้นที่สแกนได้ในวันนี้นะครับ ก็มีไม่เยอะมากครับ มีไม่เยอะนะครับ เนื่องจากตลาดมันค่อนข้างแคบในวันนี้ครับ ตัวแรกครับ บี เจ ซี เราก็เลือกตัวที่เป็นสไตล์ถนัดของของกราฟเรานะครับก็เป็นสไตล์ถนัดอาจจะมีตัวอื่นที่ไม่ใช่รูปทรงแบบนี้ แต่ว่าวันนี้ก็ลงทุนแล้วได้กำไรดีก็มีนะครับในในรูปแบบถนัดของแต่ละท่านละกัน แต่เราถนัดแบบนี้นะครับ เราสแกนมาให้แบบนี้ แนวต้านของ บี เจ ซี ครับสวยนะ ผมว่ารูปทรงกราฟสวย แนวต้าน สี่สิบจุดห้า ครับผม แนวต้าน สี่สิบจุดห้า แล้วก็ฐานของรอบนี้มาจาก สามสิบสี่จุดเจ็ดห้า ครับ จุด Golden Cross มีแล้วด้วยครับ มีวันนี้พอดีเลยนะครับจุดเปลี่ยนเทรนอยู่ที่ประมาณ สามสิบหกจุดห้า นะครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามผมขอใช้จุด stop loss ที่ สามสิบสี่จุดเจ็ดห้า นะครับ คือว่าหรือว่าเป็น low swing ในรอบนี้นะฮะ แล้วก็แท่งแท่งนี้นะครับกำลังสวยครับ คือเข้าเขาเรียกว่าเข้าสูตรนะครับ ในสามอย่างที่เราต้องการนั่นคือ หนึ่ง จุด Golden Cross ของ อี เอ็ม เอ เกิดขึ้นครับ เส้นห้าวันกับสิบวัน สอง เป็นแท่งเขียว สาม ปิดอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยของทั้งสองนะครับ ก็ครบถ้วนแล้วก็โค้งกำลังดีครับ บี เจ ซี ครับ แนวต้าน สี่สิบจุดห้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้มาดูตัวถัดไป แล้ว บี เจ ซี นี่ผมว่าให้สวยที่สุดของวันนี้นะครับ ให้สวยที่สุดในที่สแกนของวันนี้นะ มาดูตัวต่อไปครับ เค อี เอ็กซ์ โอ้เห็นชื่อหุ้นแล้วไม่ไม่กล้าลงทุนเลยตัวนี้นะลักษณะของมันเนี่ยมันมันก็จะโค้งอย่างเงี้ยแหละแล้วมันก็ลงมันก็โค้งอย่างเงี้ยแล้วก็ลงนะครับ มันยังไม่เจอการกลับตัวอย่างแท้จริงเท่าไหร่ แต่วันนี้ที่เอามาเป็นการบ้านให้เพราะเออมันมันยาวนะวันนี้มันยาวผิดปกตินะครับ หรือตรงนี้จะเป็นจุดกลับตัวเดี๋ยวลองไปเฝ้าดูแต่ถามว่าลำพังตัวเองกล้าเล่นไหมไม่กล้าวันนี้ดูดูเฉยๆเลยเห็นทุกอย่างแหละ แต่ว่า ไม่กล้าเข้าไปร่วมกับมันแต่บางคนกล้ากันแล้วไปเราก็เอามาเป็นการบ้านให้นะครับ volume สูงทีเดียววันนี้สิบห้าล้านหุ้นเลยนะครับ Golden Cross มีไหมมีครับเพราะฉะนั้นมันเข้ารูปแบบการสแกนของเราไงนั่นก็คือหนึ่งเกิด Golden Cross ใหม่ๆนะครับหรือว่าเป็นแท่งที่หลังจาก Golden Cross เนี่ยไม่กี่แท่งสอง สองก็คือแท่งเขียวสามก็คือ อยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยของทั้งสองแล้วก็แถมให้อีกหนึ่งอย่างก็คือ volume สูงนะครับ ก็มาครบทุกอย่างแต่ตัวนี้มันชอบ ขึ้นแล้วไม่สุดขึ้นแล้วก็หักมาใหม่อย่างรอบก่อนเนี่ยโค้งขึ้นแล้วก็หักนะโค้งขึ้นแล้วจะหักอีกหรือเปล่าไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้เฝ้ามองก่อนแล้วกันนะครับราคาฐานของรอบนี้มาจาก เก้าจุด หก ครับ เก้าจุดเจ็ด ประมาณนี้นะครับ เก้าจุดหกห้า ครับ ประมาณนี้ครับลองดูครับตัวนี้ถ้าหลุด เก้าจุดหกห้า แสดงมันหักลงมาเนี่ยก็ ไม่ต้องสนใจแล้วนะครับเพราะว่า คงจะเสียทรงไปแต่ตอนนี้มันเป็นอย่างนี้อยู่นะครับลองไปพิจารณาดูเรามาฝากกันนะครับแนวต้านนู่นเลยครับสิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบสตางค์เลยครับไกลมากนะครับ คือลงมาตลอดทางเลยครับจน แนวต้านที่เราเห็นไกลสุดอยู่สิบเจ็ดนู่นเลยนะครับสำหรับ เค อี เอ็กซ์ ก็เป็นหุ้นที่ลงโหดพอสมควรนะครับ มาดูตัวถัดไป สบายนะครับ สบายกราฟไม่ได้กลับตัวอย่างชัดเจนมากมายเท่าไหร่นักนะครับ Golden Cross ยังไม่มี ยังขาดปัจจัยเรื่อง Golden Cross อยู่แต่ว่าแท่งเทียนเขียวโอเคแล้วนะครับปิดอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ย อี เอ็ม เอ ทั้งสองวัน โอเคแล้วนะครับขาด Golden Cross นะครับตัวนี้แต่ก็ถึงอย่างไรเราก็มองไว้เผื่อไว้ล่วงหน้าคือแนวต้าน สิบสองจุดแปด นะครับ แล้วก็ฐานของรอบนี้นะครับ สิบจุดเก้า ตัวนี้หลุด สิบจุดเก้า คัดทิ้งทุกกรณีนะครับแต่ถ้า มันเป็นไปตามนี้นะครับ สามารถยืนอยู่ยืนได้แล้วก็เกิด Golden Cross ขึ้นไปได้ครับก็ไปลุ้นกันที่ สิบแปดจุดสอง สำหรับตัว สบายครับ ก็ ยังเขียวไม่ยาวสะใจเท่าไหร่นักแต่เขียวอยู่เขียว สองสาม แท่งแล้วนะครับอยากได้ยาวๆแบบอย่างเงี้ยแบบรอบก่อนอย่างเงี้ยแท่งยาวๆเงี้ยมาจากแท่งนะสวยเลยฮะ จะมาหรือเปล่าไม่รู้ครับตัวนี้นะครับเฝ้าดูก่อน มาดูอีกหนึ่งตัวครับหุ้นที่ไม่ค่อยได้สแกนเจอเท่าไหร่นะตัวนี้ ที เอ็ม ไอ โอ้แต่กราฟเขาดีนะ เพราะจริงดีตั้งแต่เมื่อวานนะแต่เมื่อวานไม่ไม่ ไม่ทันเจอนะแล้วก็ไม่ได้ทำการบ้าน ในคลิปนี้ด้วยแต่เมื่อวานสวยนะตัวนี้ นะครับเมื่อวานสี่สิบล้านหุ้นวันนี้ สิบแปดล้านหุ้นวันนี้วอลลุ่มน้อยกว่าเมื่อวานแต่กราฟยังยังไปในทรงเดิมนะยังโค้งขึ้นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็น รูปแบบถนัดของเราครับก็คือ เกิดหลัง Golden Cross ครับไม่กี่แท่งตรงนี้ยังเขียวเหนือเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ แล้วก็ volume ดีไหม volume ยังไม่เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ยังขาดปัจจัยเรื่อง volume อยู่ผมว่า volume ยังน้อยไปนิดนึง แล้วก็หุ้นดูแล้วเป็นลักษณะของการขึ้นแรงลงแรงนะ ดูแท่งนะครับ ยาวนะ ถ้าลงเนี่ยแต่ขึ้นก็ขึ้นแรงเหมือนกันนะ แท่งยาวเหมือนกัน ตัวนี้ก็อยู่ในช่วงของการโค้งขึ้นนะครับ แนวต้าน สองจุดสี่แปด นะครับ ฐานของรอบนี้นะครับ ขุดมาจากเหวนะครับ อยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้าสี่ จุดเปลี่ยนเทรนนะครับ จุดเปลี่ยนเทรน หนึ่งจุดหกหก นะครับ ตัวนี้หลุด หนึ่งจุดหก คัดทิ้งสำหรับตัว ที เอ็ม ไอ ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งกราฟที่ตรงกับที่เราสแกนเข้ามาแล้วเป็นการบ้านในวันนี้นะครับ ก็มาฝากไว้สี่ตัววันนี้ก็หายากนิดนึงอย่างที่บอกนะครับ แต่ว่าวันพรุ่งนี้อาจจะหาง่ายกว่านี้ แต่อย่างไรก็ตามเราก็พบกันอีกทีวันศุกร์นะครับ ก็วันนี้ก็อย่าลืมชอบก็กดไลค์นะครับ กด Subscribe กดติดตามช่องของเรา มุ่งสู่ สามหมื่น ซับนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ